สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมช่อง Bandan Amulet พบกับ Bandan Amulet เช่นเคยนะครับ สำหรับนักเรียนอาชีวะ ข่าวที่ได้ยินได้ฟังได้เห็นกันมาตั้งแต่ยุคสู่ยุค ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องตีกันระหว่างสถาบัน บาดเจ็บกันก็มาก ถึงชีวิตก็มีให้เห็นตามข่าวหน้าหนึ่ง วัตถุมงคล อักขระเลขยันต์จึงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย สำหรับนักเรียนสายห้าว สายลุย ดังเรื่องราวที่ Bandan Amulet จะนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังดังต่อไปนี้นะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ศักดิ์สิทธิ์จริง ยิงไม่เข้า เพราะห้อยหลวงปู่เจือ ปิยะสีโร วัดกลางบางแก้ว นายอำนาจทองมา อายุ 16 ปีณขณะนั้น นักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคนครปฐม ถูกอาวุธปืนยิงเข้าที่ไหล่ขวา แต่ไม่เข้า เป็นเพียงรอยช้ำเท่านั้น แต่แขวนพระสมเด็จหลวงปู่เจือปิยะสีโร วัดกลางบางแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เมื่อเวลา 19 นาฬิกา วันที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2551 พนักงานสอบสวนสภ.นครชัยศรี ได้รับแจ้งเหตุมีวัยรุ่นถูกอาวุธปืนยิงแต่ไม่เข้า ที่บริเวณริมถนนเพชรเกษม ตำบลท่าตำหนัก อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม จึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น ก่อนเดินทางไปตรวจสอบยังที่เกิดเหตุ พร้อมเจ้าหน้าที่สืบสวน จากการสอบสวนทราบผู้ได้รับบาดเจ็บชื่อนายอำนาจทองมา อายุ 16 ปีณขณะนั้น นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคนครปฐม แผนกช่างไฟฟ้า ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่ไหล่ขวา แต่ไม่เข้า เป็นเพียงรอยช้ำเขียว และเสื้อที่ใส่มามีรอยถูกกระสุนปืนขาด จากการสอบสวนนายอำนาจเล่าว่า ก่อนเกิดเหตุ ตนเองได้ขี่รถจักรยานยนต์เพื่อจะกลับที่พัก ได้สวนกับวัยรุ่น2 คน แต่ไม่ได้สนใจ หลังจากนั้นตนเองได้ยินเสียงอาวุธปืนดังขึ้นหนึ่งนัด และรู้สึกแสบที่บริเวณไหล่ขวา จึงได้เร่งเครื่องหนี เมื่อกลับถึงบ้านก็ได้ทราบว่าตนเองถูกอาวุธปืนไม่ทราบขนาดมีเพียงรอยถลอกเล็กน้อยเท่านั้น ที่ตนรอดจากคมกระสุนปืนได้ ต้องเป็นเพราะพระสมเด็จหลังองค์พระปฐมเจดีย์ของหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ที่ตนได้เช่ามาคล้องคอเมื่อหลายอาทิตย์ก่อนอย่างแน่นอน วัตถุมงคลที่ระลึกครบรอบ 83 ปีหลวงปู่เจือ ปิยสีโล วัดกลางบางแก้ว ทุกพิมพ์ได้รับออกแบบมาเป็นอย่างดี จากผู้ชำนาญการ จนกระทั่งได้รับการยอมรับทั้งในและนอกวงการว่า มีความเป็นเอกลักษณ์และสวยงามที่สุด เท่าที่เคยมีลูกศิษย์ได้จัดสร้างขึ้นมา อีกทั้งมวลสารและผงพุทธคุณต่างๆ ที่นำมาผสมลงในวัตถุมงคลนี้ ล้วนเป็นต้นตำรับเดิมของวัดกลางบางแก้วแทบทั้งสิ้น โดยเฉพาะผงยาจินดามณี และผงขมิ้นเสก ซึ่งเป็นมวลสารที่หายาก ก็ได้นำมาจัดสร้างเป็นวัตถุมงคลรุ่นนี้ด้วย พิธีพุทธาภิเษกนับว่ายิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่หลวงปู่เจือปิยสีโล และเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ปลุกเสกในวิหารใหญ่ หลวงปู่บุญ หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ในวันที่ 3 สิงหาคม พ.ศ. 2551 พร้อมทั้งมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอีก 15 รูปร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง วันนี้ Bandan Amulet ก็มีพระเครื่องพระบูชาไทยมาให้เพื่อนๆได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ